ล่าสุดครับหนังสือพิมพ์เดอะการ์เดียนนะครับก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าเป้าหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเซอร์จิมแรดคลิฟในฤดูกาลหน้านะครับเขาไม่ได้คาดหวังให้ทีมจบด้วยการคว้าท็อปโฟร์ครับ ข่าวดังกล่าวนะครับมาจากทางฝั่งของเดอะการ์เดียนนะครับก็ได้มีการรายงานข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟครับไม่ได้หวังให้สโมสรนะครับคว้าอันดับท็อปโฟร์ในฤดูกาลหน้านะครับเนื่องจากเขาไม่ต้องการให้กุนซืออย่างทางเอริกเทนฮากต้องกดดันนะครับแม้ว่าทางแมนยูนะครับจะมีการลงทุนในการซื้อตัวนักเตะไม่จะเป็นทางโจชัวเซิร์กซีนะครับเลนี่โยโรรวมไปถึงแผนการเซ็นนักเตะคนใหม่เข้าสู่ทีมนะครับไม่จะเป็นทางมาเนลอูกาเต้หรือว่าคนอื่นๆครับแมนยูก็มีข่าวกับหลายๆคนครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับทางฝั่งของเซอร์จิมเองครับก็ไม่ได้คาดหวังว่าทีมจะต้องผลงานดีตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยครับนอกจากนี้นะครับสื่อดังกล่าวก็มีการรายงานบอกว่าทางฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับบอกว่าตอนนี้นะครับแนวทางการทำงานของแมนยูจำเป็นต้องสร้างผลงานในสนามขึ้นมาให้ดีก่อนนะครับแล้วก็ผลงานก็ต้องเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยฤดูกาลที่ผ่านมาครับแมนยูก็ทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวังนะครับในฤดูกาลที่แล้วจบฤดูกาลด้วยการคว้าอันดับที่ 8 ของศึกพรีเมียร์ลีกแล้วก็แทบจะไม่มีเกมไหนเลยนะครับตลอดทั้งฤดูกาลที่เล่นได้น่าประทับใจแฟนบอลนะครับก็จะมีบ้างนะครับเกมที่ชนะแมนซิตี้ในฟุตบอลเอฟเอคัพแล้วก็ชนะลิเวอร์พูลในรอบ 8 ทีมแต่ที่เหลือผลงานในสนามก็ไม่ดีซะเลยครับสำหรับเมื่อฤดูกาลก่อน นอกจากนี้นะครับเซอร์จิมแรดคลิฟยังให้ความสำคัญกับการปรับปรุงสนามซ้อมอย่างแคริงตันก่อนเป็นอันดับแรกโดยมีงบประมาณในการปรับปรุงนะครับ50 ล้านปอนด์ด้วยกันโดยเซอร์จิมแรดคลิฟก็มองว่าจะเป็นการสร้างความสำเร็จระยะยาวให้กับสโมสรได้ นอกจากนี้นะครับการเข้ามาทำงานของเซอร์จิมแรดคลิฟก็อย่างที่เราทราบกันแหละครับการปรับเปลี่ยนโครงสร้างของสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นการดึงแดนแอชเวิร์ธเข้ามาทำหน้าที่ในตำแหน่งผู้อำนวยการสโมสรนะครับแล้วก็ยังมีการดึงพวกเรเน่ฮาร์ครับรุดฟานิสรอยเจสันวิลค็อกแล้วก็ทีมงานหลายๆคนก็เข้ามานะครับก็ถือว่าการดำเนินแผนงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ถือเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับหลังจากมีการเปลี่ยนโครงสร้างของบอร์ดบริหารนะครับแล้วก็การซื้อขายนักเตะก็ทำได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวโจชัวเซิร์กซีมาจากโบโลญญาไม่ว่าจะเป็นการซื้อตัวเลนี่โยโรมาจากลิวครับรวมไปถึงคนอื่นๆที่กำลังจะได้ตัวมาครับนอกจากนี้นะครับในเรื่องของนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานครับหลายๆคนก็ปล่อยออกจากทีมได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเมสันกรีนวูดที่ปล่อยไปให้กับโอลิมปิกมาร์เซย์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคัมบาวาร่านะครับปล่อยไปให้กับทางบียาร์เรอัลแล้วก็ดอนนี่ฟันเดเบกปล่อยไปให้กับทางกีโรนาครับนี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะครับของการทำงานที่ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับทีมงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับ นอกจากนี้นะครับในรายของตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับณเวลานี้ก็มีการรายงานครับจากเดอะมิเรอร์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็เล็งไปที่นักเตะ3คนด้วยนะครับก็มีทางเดวิดฮันโก้นะครับของเฟเยนูร์ดมาร์กอสอลองโซนะครับของทางฝั่งบาร์เซโลนาแล้วก็ไทริกมิเชลนะครับของทางคริสตัลพาเลซนะครับโดยทางแมนยูก็มองว่านักเตะอย่างลุคชอแล้วก็ไทเรลมาลาเซียนะครับ 2 แบ็กซ้ายปัจจุบันนะครับก็มีปัญหาเรื่องความฟิตนะครับแล้วก็มีปัญหาการบาดเจ็บอยู่นะครับรวมไปถึงนะครับในรายของไทเรลมาลาเซียตอนนี้ก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บรุมเร้าอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าอาจจะดึงแบ็กซ้ายคนใหม่มาร่วมทีมครับส่วนทางฝั่งของเดอะเทเลกราฟนะครับก็มีการรายงานบอกว่าแมนยูนะครับตอนนี้ก็เล็งไปที่นูแซมาตราอุยนะครับแบ็กของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นทางเลือกเอาไว้นะครับหากอารอนบันวิซาก้าย้ายไปอยู่กับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดแหละครับและนี่นะครับก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวนะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบคืนที่ผ่านมาครับและเพื่อนๆเลยครับเห็นด้วยหรือเปล่าครับกับการวางโครงสร้างเอาไว้นะครับของทางเซอร์จิมแรดคลิฟแบบนี้คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับฝากกดติดตามทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ